ดี
อ่าเจ้า
เจ้า เดี๋ยว โอเค อืม
ประวัตินั่นแหละ
เดี๋ยวป่อช่วยเล่าประวัติให้น้องฟังกันนะเจ้า
ประวัติดอยฝรั่งนะ แต่ก่อนเนี่ย ปู่ย่าตายายนี่เคยเล่าให้ปู่ให้ให้ป่อเนี่ยฟัง ว่า ฝรั่งเคยมาอยู่
เจ้า
เจ้า
แล้วก็ เสียลูกเขาไปกิน เสียลูกเขาไปกินแล้วก็ เขาก็เลยอพยพหนีเขามาอยู่ตังว่อตังเวียงอย่างกันหมด
เจ้า
ที่นี่ก็เป็นบ้านร้างมันมี เพียงถ้วยเพียงขวดเป็นขวดเปล่าขวดเหล้านี่มันมีของขันลึบของขันล้ม แล้วก็ เป็นต้นขาต้นกุกอย่าง หลายๆอย่าง
ไม่เขากินเหมือนเฮาเหรอ
มีต้นตั้งต้นอย่างนี่ของกินที่เขาปลูกไว้นะมีหมด
โอ้ตั้งนี่ก็เหมาะกันนะ
มีหมดเลยพ่อหมด
อ๋อ
ที่เขาปลูกไว้นะ
เจ้า
แล้ว อยากเสียเขาไว้ลูกเขาไว้กินเขาก็เลยหนีเขาไปอยู่ในเวียง เป็นบ้านร้างป่อนี่ยังหันอยู่ ป่อนี่เคย เป็นหนุ่มๆเนี่ยอายุสักสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ย ไปโดยผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเนี่ยที่แรก ก็ไปโดยเปิ่นไปหันโอ้โหมันเป็นตีคือตีงามแต่ๆเลยขวดนะ
แต่สวย
แล้วที่นี่ เปิ่นก็ฮ้องว่าดอยฝรั่ง
เจ้า
ต้องมาเดียว
เจ้า
แล้วแหมน้อยก็ทหารเอาลักตองเอาลังขึ้นไปผังว่าเป็นห้องว่าเป็นดอยเจ้านาย
อืม
อ่าแล้วก็ เลย เป็นประวัติการว่าเขาเลยเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
เจ้า
ที่เขาไปดูหินวันนั้นนะหินงามๆเลยนะ
เจ้า
มีก้อนนั่นนะงามที่สุด
เจ้า
แล้วมันมีสนสองใบหันเนาะสนสองใบก็หัน
เจ้าสองสองใบก็งาม
นะ สนสองใบเนี่ยในเมืองลำปางนี่มันจะมีอยู่ที่เดียว
เจ้า
ที่อื่นจะมีเลยนะตัวเมืองลำปาง มีนี่ที่เดียวเพราะว่า เขาอนุรักษ์ไว้บ่ให้ไผตัด เป็นไม้ห่วงห้าม เพราะว่าทาง อุทยานม่อนพญาแจนี่ก็ มาอนุรักษ์ไว้เพราะเป็นเขตของอุทยานทั้งนั้น ที่เราไปวันนั้นนะ
เจ้า
เขตอุทยานนี่มันกว้าง มันไปแถวด่านจำข่าว แล้วก็ เป็นการท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่อุทยานก็ขึ้นมา แล้ว ปีเนี่ยปี ปีสี่เจ็ด
เจ้า
ปีสี่เจ็ด รองผู้ว่าขึ้นมา ขึ้นสี่โมง
อืม
ลงลงเที่ยงคืน
โอ
อ๋อ
้
ยังดึกเนาะถ้าอย่าม่วนถ้าอย่าเย็น
ลงเที่ยงคืนโอ้โหการชมวิวนี่เหมาะ มองเลยเห็นชัด
เจ้า
อำเภอเสริมงามอำเภอห้างฉัตรอำเภอเกาะคา แต่เถินนี่จะมาหันซุปปากจะมาหัน <laughs> รับดอย
เจ้า
น่ารักจะปอเขางาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวป่อเดี๋ยวป่อช่วยเล่าประวัติเจ้าป่อเขางามเขางามให้น้องฟังกันเนาะเจ้า
เออเจ้าบอกเขางามนี่ก็คือเขตอนุรักษ์
เจ้า
ห้วยทรายนี่ เจ้าของงามควบคุมหมด
เจ้า รวมถึงบ้านนี่นะเจ้า
รวมถึง
บ้านเมือง ดอยตังบนที่เป็นก้อนหินตังเป็นหั่นเนาะเจ้า
แม่นละคุมหมดละ
เจ้า
คุมหมด เพราะว่า เปิดห้องกับเจ้าของงามเจ้าของงามถ้าฝนมาตกมากอะ
เจ้า
ไปบน
ถ้ามันแห้งแล้งแต่ๆก็ไปขอฟ้าขอฝนกัน
อ๋อ
น่ะที่ว่าแปลงหออยู่นั่งนอกเพมันคืนไปง่าย
เจ้า
แต่เขาไปแปลงทางบนมันคืนยากแต่ทางบนนี่